สวัสดีครับ FC สกลนครพันปาล์มนะครับ สกลนครพันปาล์มจำหน่ายซีหลาดเอลิทนะฮะ ซีหลาดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับผมวลีของบ่าวตาไทยอำเภอบ้านม่วงนะครับ ปลูกปาล์มทั้งทีต้องได้พันธุ์แท้นะครับ ถ้าได้พันธุ์ปลอมจะเสียใจไปตลอดชีวิตนะครับ วันนี้วันที่ 22 นะครับ พฤศจิกา 2568 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบตัดปาล์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัดปาล์มทุกๆ 15 วันหรือ 2 อาทิตย์ก็ได้นะครับผม อันนี้ให้มันตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ประมาณ 2 อาทิตย์ตัดครั้งหนึ่งนะครับ ปาล์มที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้คือซีหลาดเอลิทนะฮะซีหลาดอายุ 3 ปีกับอีก 6 เดือนนะครับ ถ้าท่านปลูกปาล์มพันธุ์แท้ แล้วก็บำรุงดีๆนะฮะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ลูก ไซส์มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับหน้าแล้งนะครับที่สกลนครนะครับ ตอนนี้อากาศหนาวด้วยนะครับ เขาก็ยังแทงยอดอยู่เรื่อยๆนะครับ ปาล์มเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับ ถ้ายิ่งเราปลูก สายพันธุ์ที่ทนแล้ง แล้วก็ยังให้ลูกดกอย่างนี้นะครับ เราก็จะ มีผลผลิตขายทั้งปีนะครับ ดูลูกใหญ่นะครับ อันนี้ก็หลัก10 โลขึ้นไปแล้วนะครับ เทียบกับมือผมนะครับ บางทีมิติตรงนี้มันก็ใกล้ๆกล้องอาจจะดูยากหน่อยนะครับ มันก็จะขึ้นซ้อนกันเรื่อยๆนะครับเนี่ย พันธุ์ดีนะฮะปลูกปาล์มพันธุ์ดีพันธุ์แท้นะครับ พันธุ์ที่ทนแล้งก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ10ถ้าแบ่งเป็น 100% นะครับ 50% ของผลผลิต 50% แรกก็คือ สายพันธุ์นะครับ ถ้าเราเลือกพันธุ์ถูกหรือพันธุ์แท้เราก็ได้มา 50% นะครับ อีก 50% คือเราต้อง บำรุงนะครับ หรือการจัดการให้ถูกต้องนะครับ 3 ปีกับอีก 6 เดือนนะครับ ลูกนี้ก็น่าจะ ตัดได้แล้วนะครับนี่ ออกแดงๆแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันตัดปาล์มอีกวันหนึ่งนะครับผม ปลูกปาล์มทั้งทีต้องได้พันธุ์แท้นะครับท่องไว้เลยนะครับ พอดีมี FC ท่านหนึ่งถามว่า นึกว่าผมเป็นบาวต้านะครับบาวต้านะครับ ผมไม่ใช่บาวต้านะครับ ผมอาจารย์ต้นนะครับ สกลนครนะครับ ที่ผมเอ่ยถึงบ่อยๆบาวต้าก็คือท่านเป็น ผู้ริเริ่มนะฮะ หรือเจ้าแรกๆนะครับ ในการปลูกปาล์มซีหลาดนะครับ หรือซีหลาดเอลิทนะฮะที่อำเภอบ้านม่วงนะครับ ท่านได้ปลูกอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับผมนี่ปลูกที่อำเภอพรรณานิคมนะครับ แล้วก็แปลงเพาะต้นกล้าก็อยู่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ผมจะเอ่ยถึงท่าน เพราะว่าผมให้เครดิตท่านตลอดนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนเดิมทีเนี่ย ผมคิดว่านะครับคิดเอาเอง แล้วก็ไม่ชอบในการปลูกปาล์มเลยเพราะว่าเห็นปาล์มข้างทางแล้วมันไม่ค่อยเป็นผล ไม่ค่อยเป็นหมากเป็นผลสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยใช้คำว่า I don't like นะครับหรือไม่ชอบเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็คือแอนตี้เลยก็ว่าได้นะครับภาคอีสานมันปลูกไม่ได้หรอก ผมเคยไปดูหลายๆที่นะฮะดูแวะดูก็ไม่ประทับใจผมเลยไม่ปลูกนะครับ คราวนี้มาเปลี่ยนความคิดนะฮะ พอมาเจอบาวต้า แกปลูกซีหลาดทั้งมิเลเนียมแล้วก็เอลิทนะฮะเดบนพื้นที่สูงด้วยนะ เป็นโคกโคกก็คือควนนะครับทางใต้พี่น้องทางใต้เรียกควนนะเป็นที่สูงโคก โคกขี้หินแท้นะครับคือดินลูกลังหินลูกลังเลยครับ แล้วก็ปลูกได้ งามดกนะฮะอย่างที่ผมก็ไม่ได้ไปรีวิวสวนท่านมาเป็นร่วม2 ปีแล้วครับ หลังจากผมเห็นสวนของท่านบาวต้าแล้วผมก็เปลี่ยนความคิดเรื่องปาล์มนะครับ ผมก็เลยคิดว่าโอ้ ต้องปลูกแล้วนะครับเพราะว่ามัน ให้ผลผลิตได้ดีนะครับถ้าเราปลูกสายพันธุ์ที่ถูกต้องเริ่มเหมาะกับภาคอีสานนะครับผมก็เลย ปลูกเลยครับเนี่ยปลูกด้วยขายด้วยนะครับซีหลาดเอลิทนะผมเลยเลือกพันธุ์นี้นะครับ นี่นะ ก็ไม่มีอะไรนะครับดังนั้นก็เลย เปลี่ยนความคิดทำให้ผมเป็นคนที่ ผมนับถือนะครับเปลี่ยนความคิดผม ให้เครดิตท่านตลอดนะครับบาวต้านะครับที่ จังหวัดสกลนครนะครับผม ปลูกปาล์มทั้งทีต้องได้พันธุ์แท้นะครับ ปีต่อไปผมก็จะเริ่มให้ปุ๋ยเคมี เยอะขึ้นมากแล้วนะครับลูกมัน จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ อาจจะให้ปุ๋ยเคมีมากขึ้นสักหน่อยนะครับอาจจะมีตัวท้ายนะครับ 0060 เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับในการผสมนะครับ สูตรที่ผม คิดไว้แล้วก็คือนะฮะ 2100 2 กระสอบนะครับ18 46 0 1 กระสอบ แล้วก็0060 อีก 1 กระสอบนะฮะเป็น212นะครับ มันจะได้สูตร N15 แล้วก็ P11 แล้วก็ K เป็น15นะครับแต่ก็จะได้ อีกตัวหนึ่งก็คือกำมะถันมาอีก10 13 14เนี่ยแหละโดยประมาณนะครับ ก็ตกกระสอบละ800กว่าบาทนะถ้าผสมมาแล้วใช้สูตรนั้นครับ2100 2 กระสอบ18 46 0 1 กระสอบ แล้วก็0060 อีก 1 กระสอบนะครับ สำหรับเรื่องปุ๋ยเคมีเนี่ยไม่มีตายตัวนะครับ FC นะครับต้องจำไว้ว่าแต่ละพื้นที่ดินไม่เหมือนกันเราต้องปรับ เราต้องดูใบเขาก่อนครับถ้าใบเขามีออร่าใบเขียวยอดพุ่งอยู่ แสดงว่าปุ๋ยตัวที่เราวิจัยหรือเราทดลองนั้นถูกต้องนะครับ ต้องดูโคนดูลำต้น อะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมกองขี้ไก่นะครับ คือ ต้องดูปัจจัยดูลำต้นดูโคนต้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับดูนะอันเนี้ย เนี่ยนะฮะต้องดูหลายๆอย่างด้วยนะครับ ไม่ใช่ดูแต่ว่าสูตรแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ขอย้ำเลยว่าสูตรปุ๋ยเคมีเนี่ย พลิกแพลงไปตามสถานการณ์ของต้นนั้นๆด้วยนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดลำต้นทรงต้น ยอดต้องพุ่งนะครับใบต้องเขียวนะครับ ต้องดูไปตลอดด้วยนะครับ บางทีเราใส่ปุ๋ยแต่ มันไม่กินปุ๋ยก็มีนะครับเพราะว่าอินทรีย์วัตถุเราไม่มีนะครับ ผมถึงย้ำตลอด ว่า ปุ๋ย ก็ต้องมีนะฮะ3อย่างนะฮะย้ำในคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ปุ๋ยคอกนะฮะ ข้อ1นะครับในการบำรุงของการจัดการเรื่องปุ๋ยนะครับข้อ1ปุ๋ยคอกข้อ2ปุ๋ยเคมีข้อ3น้ำหมักชีวภาพนะครับ3อย่างนี้ ต้องมาควบคู่กันนะครับ แล้วก็เราดูใบดูกิ่งก้านดูลำต้นนะฮะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องลูกอย่างเคสของผมเนี่ย มันลูกมันไม่เต่งตึงเรา ฝนหรือว่าปีหน้าเราก็รู้แล้วล่ะ เราอาจจะต้องฝนมานะครับ ตัวนี้มันใส่ปุ๋ยไม่ได้แล้วภาคอีสานนะครับมันไม่มีฝนแล้ว เราอาจจะต้องใส่ 0060 0060 เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เรารู้แล้วว่า ปีเมื่อกี้ผมแทบจะไม่ได้ใส่ 0060 หรืออ่อนมากนะครับใส่ครั้งนึงนิดนึง ปีต่อไปเราก็จะ มันดกแล้วใช่ไหมสูตรปุ๋ยที่เราใส่ 2100 เนี่ยแล้วก็มีปุ๋ยคอกด้วยเนี่ยเรามีโบรอนด้วย แล้วเรามาเพิ่ม 0060 มันจะทำให้เม็ดมัน ลูกมันใหญ่ขึ้นนะครับ นอกจากมันดก ดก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 เพราะว่าเรามี ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีมีปุ๋ยเคมีก็จะมีโบรอนด้วยใช่ไหม ทำให้ดกนะฮะปุ๋ยคอก มีฟอสฟอรัสจาก ปุ๋ยคอก มีไนโตรเจนจากปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยเคมีแล้วก็ใส่เยอะด้วยแต่เราบกพร่องเรื่อง 0060 เราก็ทำให้มัน ลูกใหญ่ขึ้นได้นะครับเนี่ยลูกจากเท่าปูมือเราแล้วก็ ขึ้นมา2เท่าได้นะครับ เดี๋ยวปีหน้าคอยติดตามกันนะครับคราวนี้น้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นคือกรรมพันธุ์เขาดกอยู่แล้วนะครับซีหราดเอลิทเนี่ย แต่เราทำให้น้ำหนักมันมากขึ้นได้ด้วยการบำรุงของเรานะครับผมคราวนี้ได้ดกด้วยได้หนักด้วยเอา เสือติดปีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ FC นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับซีหราดเอลิทนะฮะซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับอยู่นะครับด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังรับจองอยู่ครับยังไม่เต็มมกรากุมภา69อาจจะเต็มก็ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ